โย โส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ สวากขาโต เยนะ ภะคะวะตา ธัมโม สุปะฏิปันโน ยัสสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ สาธุ ท่านผู้เป็นนายถาวรโรงเรียนบ้านบัวโคก มื้อนี้ได้ต้อนรับ ผอ. ระวีภา วันตา ผู้เป็น ผอ. มาใหม่ ฝากเนื้อฝากตัวดูแล ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้เพิ่นเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน สาธุ สัทธัมมัง มุนิราชะสะ สุณันตุ สักขะโมคคัตถัง สัคเค กาเม จะ รูเป สิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน มุนิวะระวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา คนใหม่มา ผอ. ระวีภา วันตา พร้อมกับครูผู้ฝึกสอนมาใหม่ทั้งสองท่าน แล้วก็คณะครูนักเรียนทุกผู้ทุกคน ได้น้อมสักการะมีขันธ์ห้า เครื่องสักการะมีบักเบงคู่งาม มาน้อมเท้าสักการะถวายความดี ขอให้ทางโรงเรียนของเฮานี่มีท่าน ผอ. มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองสืบไปเถิดพระเจ้าข้า โย โส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ สวากขาโต เยนะ ภะคะวะตา ธัมโม สุปะฏิปันโน ยัสสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ตัมมะยัง ภะคะวันตัง สะธัมมัง สะสังฆัง อิเมหิ สักกาเรหิ ยะถาระหัง อาโรปิเตหิ อภิปูชยามะ สาธุ อิติปิโส ภะคะวา ข้าพเจ้าจะไหว้พระจันทร์สเทวา เชิญเสด็จลงมารักษาอายุของ ผอ. ระวีภาค วันตา อีก 15 ปี เวียนรอบในราศีชวด ฉลู ขาล เถาะ มะโรง มะเส็ง มะเมีย มะแม วรกาเจ้าคุณ สรรพเคราะห์ตัวนอก สรรพเคราะห์ตัวใน สรรพเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์วัน เคราะห์เดือน เคราะห์ปี ขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือน ขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย มานับดับไฟวันชเย สัพพะทานัง สัพพะลาภัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ